เรื่องผีผี เรื่องคืนฝนตก ประพันธ์โดย นินราตรี อ่านโดย JANYA LERTPONGTHai โปรดกดติดตาม Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดเรื่องต่อไป ขอบคุณค่ะ กันเกราสะดุ้งกลางดึกกับเสียงฟ้าร้องฟ้าผ่า และเม็ดฝนที่กระทบลงบนหลังคา บางส่วนสาดถูกหน้าต่างที่เธอเปิดรับลมในยามราตรี แม้ว่าอยู่ในช่วงปลายฤดูฝน แต่ก็ยังมีฝนตกบ้าง ซึ่งมันก็ไม่เลือกเวลาว่าจะโปรยปลายลงมาเมื่อไหร่ จนกันเกราคิดว่าคงใกล้หมดฤดูฝนแล้วทว่าคืนนี้ฝนกลับตกหนักอย่างชนิดที่เรียกว่ากระหน่ำอย่างรุนแรง กันเกราลุกจากเตียงแล้วปิดหน้าต่าง ระหว่างที่กำลังดึงที่จับให้กระจกงับลงมา เธอเห็นแสงบางอย่าง สว่างจนต้องปิดเปลือกตาลง เอ๊ะ แสงอะไรนะ หญิงสาววัย 23 พูดเบาๆ หลังจากเห็นแสงประหลาดดังกล่าว แล้วกลับมานอนบนเตียงเช่นเดิม ขณะที่ฝนยังคงตกตลอดเวลา กันเกรารับรู้ถึงความหนาวเย็น จนต้องชักผ้านวมคลุมร่าง จู่ๆเสียงใครบางคนร้องแทรกท่ามกลางสายฝน ที่กระหน่ำอย่างลืมหูลืมตาไม่ขึ้น กันเกราสะดุ้ง ใจหายด้วยความกลัว และสวดมนต์เป็นการป้องกันตัวเองให้รอดพ้นจากอันตราย เสียงบ้าอะไรก็ไม่รู้ ช่างสยองขวัญสิ้นดี ทำไมคืนนี้มันถึงน่ากลัวอย่างนี้นะ แล้วเราจะนอนหลับไหมเนี่ย หญิงสาวพูดคนเดียว ราวกับคนเสียสติ แต่เธอต้องใช้เสียงเป็นเพื่อนตัวเอง เพราะกลัวต่อบรรยากาศที่น่ากลัว กันเกราสวดมนต์ต่อไปอีก และหลับในเวลาไม่นาน กระทั่งฝันเห็นร่างใหญ่ของใครบางคน ยืนอยู่ท่ามกลางฝนที่ตกจนน้ำเจิ่งนอง และแล้วน้ำนั้นก็ท่วมสูงถึงเข่าของคนคนนั้น ข้าขออยู่ด้วย คนร่างใหญ่ผิวดำพูดด้วยเสียงสั่นๆ แต่แฝงไปด้วยความน่ากลัว กันเกราซึ่งมองออกนอกหน้าต่าง ถึงกับสะดุ้งสุดตัว มือจับขอบหน้าต่างเกร็งจนเกือบเป็นตะคริว คุณเป็นใคร ออกไปจากบ้านฉันเดี๋ยวนี้นะ เธอกลัวผู้ชายร่างใหญ่ที่ยังคงยืนนิ่ง ดวงตาที่มองมันนั้นทอประกายวาววับจนน่ากลัวอย่างที่สุด ซึ่งเหมือนกับแสงจันทร์ที่เห็นก่อนหน้านี้ ที่แท้มันคือแสงจากดวงตาของผู้ชายคนนี้นี่เอง ข้าขออยู่ด้วยได้ไหม มันยังคงร่ำร้องที่จะขออยู่ด้วย ไม่ ฉันไม่ให้คุณอยู่ หญิงสาวเสียงแข็งจ้องผู้ชายร่างใหญ่ที่ยืนนิ่ง และห้ามไม่ให้มันมาอยู่ด้วย เจ้าห้ามข้าไม่ได้ดอก ในเมื่อข้ามากับสายฝน ตกลงที่บ้านของเจ้า ข้าจะต้องอยู่ที่นี่ และอยู่ตลอดไป <laughs> ชายร่างใหญ่หัวเราะและยังคงดื้อดึงที่จะอยู่กับกันเกราแม้ว่าเธอไม่อนุญาต พร้อมกันนั้นมันก็ลอยตัวขึ้นมากลางอากาศ แล้วพุ่งเข้ามาหาเธอที่อยู่ตรงหน้าต่าง ไม่ อย่าเข้ามานะ ฉันกลัวแล้ว ออกไป หญิงสาวกรีดร้องเมื่อเห็นมือมันยืดออกมา เล็บแหลมยาวสีดำเกือบจะพุ่งเข้าเสียบกับลำคอของเธอ ไม่ต้องกลัว ถ้าข้าอยู่แล้ว เจ้าจะมีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์อันใด เจ้าอยากได้อะไรข้าก็จะทำให้เจ้าทุกทุกอย่าง มันพยายามหว่านล้อมทุกอย่าง เพื่อที่จะให้กันเกรายอมรับให้มาอยู่ด้วย แต่ไม่เป็นผล เพราะเธอกลัวมันจนแทบขาดใจ ไม่ออกไปซะ อย่ากลัว ถ้าเจ้าเห็นหน้าข้าชัดๆ แล้วจะต้องชอบ <laughs> หญิงสาวเห็นหน้ามัน เมื่อแสงแปรปราบจากสายฟ้าสว่างขึ้น หญิงสาวผงะด้วยความกลัว อ้ายช่วยด้วย ผีหลอก ข้ามาเพื่อเจ้าโดยเฉพาะ กันเกาเอ๋ย นางในใจของข้า มันยิ้มกริ่มทว่าใบหน้าที่เละด้วยเนื้อเน่าๆ กลับน่าเกลียดเสียจนหญิงสาว ขวัญกระเจิดกระเจิง แล้วกรีดเสียงร้องออกมาอีกครั้ง ไม่ อย่านะ กันเกราร้องด้วยความกลัว พร้อมกับสะดุ้งลืมตามองรอบๆตัว เธอเห็นแต่ความมืดกับเสียงฝนที่เริ่มขาดเม็ด ดังเปาะแปะเท่านั้น กันเกรากันเกราเป็นอะไรลูก แม่เคาะประตูเรียกหญิงสาวด้วยความตกใจ เมื่อได้ยินเสียงเธอกรีดร้องในเวลากลางดึกเช่นนี้ แม่ไม่มีอะไรหรอกค่ะ กันเกราแค่ฝันร้ายเท่านั้น เหรอ งั้นก็สวดมนต์ซะนะ จะได้ไม่ฝันร้ายอีก แม่เตือนอยู่นอกห้องให้กรันเกาสวดมนต์ไหว้พระ ซึ่งเธอก็ทำตาม ด้วยความกลัวว่าจะฝันถึงผู้ชายร่างใหญ่ ไม่น่าเน่าเฟะคนนั้นอีก อย่าฝันเห็นมันอีกเลยนะ น่ากลัวยิ่งกว่าอสุรกายในขุมนรกเสียอีก หญิงสาวสวดมนต์เสร็จแล้วทอดร่างลงนอนบนเตียงด้วยความกลัวสุดขีด แต่ก็ได้ยินเสียงกุกกักที่ดังอยู่ชานบ้าน ราวกับว่ามีคนเดินวนเวียนไปมา เสียงคนเดิน ช่วยด้วย เธอนอนตัวแข็งหลังจากได้ยินเสียงใครบางคนเดิน แต่ก็คิดว่า หูอาจจะแว่วไป เธอจึงสวดมนต์ย้อนกลับไปกลับมาอยู่หลายครั้ง กระทั่งหลับไปด้วยความง่วงเต็มที่ ว้าย ใครขึ้นมาบนบ้านเรา กรันเกาสะดุ้งตื่น เมื่อได้ยินเสียงแม่ร้องดังๆ หญิงสาวชะโงกหน้าแล้วมองออกไปนอกหน้าต่าง และเห็นแม่ยืนอยู่ที่นอกชาน ซึ่งทำจากไม้เนื้อแข็ง ใบหน้าแม่ซีดขาวด้วยความกลัว พลางชี้ไปที่พื้นกระดาน จนเธอต้องมองตาม และสะดุ้งเมื่อเห็นรอยเท้าขนาดใหญ่ที่เปื้อนโคลนประทับเอาไว้อย่างชัดเจน แม่ รอยเท้าใครคะ แม่ก็ไม่รู้เหมือนกันลูก แต่ว่ารอยใหญ่มาก คงเป็นผู้ชาย โอ้ยน่ากลัวจริงๆเลย แม่ มีผู้ชายขึ้นมาบนบ้านเราหรือคะ หญิงสาวสะดุ้งด้วยความกลัว พลันนึกถึงผู้ชายหน้าตาน่ากลัว ที่เธอฝันเห็นเมื่อคืนนี้ บางทีอาจจะเป็นมันก็ได้ แต่มันก็เป็นแค่เพียงความฝันเท่านั้น และไม่อาจเป็นจริงได้ รอยเท้าที่เธอเห็นอาจจะเป็นแค่ความบังเอิญเท่านั้น เธอพยายามปลอบใจตัวเอง ทั้งที่ยังคงหวาดกลัว จนสติแทบจะโบยบิน ใช่ มันขึ้นมาอย่างนี้คงคิดไม่ดีกับเราแน่ ถ้ามันพังประตูเข้ามา เราจะทำอย่างไรดี บ้านเรามีแต่ผู้หญิงทั้งนั้น ถ้าทางแม่หวาดกลัว เสียจนกรันกาวใจไม่ดี นึกถึงเหตุการณ์อันเลวร้ายจากผู้ที่ไม่หวังดี ถ้าบุกเข้ามาในบ้าน และทำร้ายเธอกับแม่ล่ะ จะเกิดอะไรขึ้น เธอไม่อยากคิดเลย แม่ เราจะทำอย่างไรดีคะ แม่ก็จะต้องไปแจ้งความ ตำรวจคงช่วยอะไรเราไม่ได้ ในเมื่อบ้านเราอยู่ในสวน และตำรวจคงไม่มานอนเฝ้า ที่บ้านของเราหรอกนะคะแม่ กันเกากล่าวตามความเป็นจริง ทว่ากลับสะดุ้งเมื่อมีสายลมพัดแรง หอบกลิ่นดินโคลนฟุ้งเข้าจมูก และเธอเผลอสูดแรงๆอ้าวกันเกราเป็นอะไรไปล่ะทำไมถึงหน้าซีดอย่างนั้นจ๊ะ แม่ถามด้วยความเป็นห่วง เพราะเห็นใบหน้าเธอซีดขาว แล้วเซจนแทบล้ม แต่ก็ยังคว้ามือแล้วเกาะขอบหน้าต่างเอาไว้ทัน เออเหอะไม่มีอะไรค่ะแม่ขา แค่ตกใจเท่านั้นเอง อย่ากลัวนะลูก ตำรวจจะต้องเป็นที่พึ่งของเราสองคน แม่เชื่ออย่างนั้นจ้ะ แล้วลูกอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าซะ จะได้กินข้าวกัน ค่ะแม่ ขอบคุณที่ดูแลค่ะ กันเกราพูดจบก็เดินกลับไปนั่งบนเตียง ก่อนจะทบทวนเกี่ยวกับความฝัน เมื่อคืนนี้ ความกลัวที่เกิดขึ้นทำให้สยองจนแทบไม่กล้าอยู่ที่นี่ ถ้าไม่ติดว่าเธอตกงานและต้องพึ่งที่อยู่ที่กินจากแม่ เธอคงต้องไปจากที่นี่ และหาทางพาแม่ไปอยู่ที่อื่นเช่นกัน หลังจากอาบน้ำเสร็จ กันเกากินอาหารเช้า ส่วนแม่ออกไปส่งเสื้อที่รับมาเย็บให้แก่ผู้ที่จ้าง หญิงสาวคลายความกลัวลง เมื่อเห็นว่าเป็นเวลากลางวัน จึงเปิดโทรศัพท์ไล่หางานจากเว็บไซต์ต่างๆ กระทั่งเกิดอาการง่วง จึงกลับเข้าไปนอนในห้อง ครู่เดียวก็หลับไม่รู้เรื่อง โดยไม่เห็นว่าหน้าต่างที่ปิดเอาไว้ ถูกลมพัดจนปิดสนิท ความสลัวภายในห้องที่อึมครึม ทว่ากลับมีลมเย็นๆ พัดอวนเข้ามาภายในห้อง พร้อมกับร่างใหญ่ปรากฏขึ้น มันมองเธอด้วยสายตาเป็นประกาย ฝ่ามือใหญ่ลูบคลำบนร่างงามเบาๆ เสียงคำรามจนน่ากลัว พร้อมกับยกข้อมือของเธอขึ้นมา ฟันคมเจาะลงไปในเนื้อ หญิงสาวสะดุ้ง ใบหน้าบิดเบี้ยวไปมา แล้วก็หลับต่อ กันเกรานอนหรือลูก หิวไหม แม่ซื้อขนมมาให้จ้า กันเกราสะดุ้งเมื่อได้ยินเสียงแม่เรียก แต่เธอลุกไม่ขึ้น รู้สึกอ่อนเพลีย และปวดข้อมือจนต้องนอนนิ่งๆ กันเกรานอนค่ะแม่ แม่เข้าไปในห้องนะ อ้าว ทำไมปิดหน้าต่างล่ะ ห้องมันจะมืดและอาบด้วยนะ หายใจออกไหมเนี่ย เอ๊ะ นี่มันคราบอะไร เหมือนขี้ดินเลย แม่แสดงความเป็นห่วงลูกสาว จึงเปิดหน้าต่างออกให้เกิดแสงสว่าง และตกใจที่เห็นคราบดินติดกับพื้น ดินอะไรคะแม่ ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวทำไมหน้าลูกถึงซีดอย่างนั้นล่ะ ราวกับไม่มีสีเลือด เป็นอะไรไปหรือเปล่าจ๊ะ แม่ว่ากันเกรานอนมากเกินไปหรือเปล่า จนไม่มีแรงที่จะลุกขึ้นมา เอาเป็นว่า นี่ขนมจ้ะ ลุกขึ้นมากินเถิดนะ แม่ประคองร่างลูกสาวให้ลุกขึ้น แต่เธอไร้เรี่ยวแรง แล้วลงไปนอนราบเช่นเดิม แม่ตกใจกับอาการของลูกสาว อ้าว ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ล่ะลูก แค่ไม่มีแรงค่ะ เดี๋ยวก็ดีเองนะคะ เธอฝืนตัวเองจนต้องนั่งพิงกับพนักเตียง ก่อนจะยิ้มให้แม่ที่มองด้วยความเป็นห่วง เดี๋ยวแม่จะจัดขนมกับน้ำส้มให้ก็แล้วกันนะลูก แม่ออกไปจากห้องแล้ว กันเกรามองที่พื้นที่มีคราบดินด้วยความแปลกใจว่าเกิดขึ้นได้อย่างไร และนึกถึงผู้ชายร่างใหญ่ ผิวคล้ำ ใบหน้าเละเหมือนผี เธอกลัวว่ามันจะเข้ามาในห้อง และอาการอ่อนเพลียไร้เรี่ยวแรงอย่างนี้ จากนี้ไปเธอจะต้องหาทางป้องกันไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของมัน หนูเอาพระเครื่องคล้องคอเอาไว้ด้วยอำนาจพระพุทธคุณจะช่วยคุ้มครองหนูให้รอดพ้นจากอันตรายทั้งปวง กลั่นกราวมองพระเครื่องที่วางไว้บนพาน ด้วยสายตามีความหวังว่าจะช่วยคุ้มครองให้รอดพ้นจากสิ่งที่น่ากลัว จากนั้นเธอรับมาคล้องคอตัวเองแล้วก้มกราบภิกษุชรา ขอบคุณมากค่ะหลวงพ่อ หนูจะต้องรักษาศีล สวดมนต์ไหว้พระ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศล ให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายที่เราตั้งใจทำหรือไม่ตั้งใจทำร้ายเขาก็ตาม หนูไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกับตัวเอง แต่บางครั้งรู้สึกว่ามันน่ากลัว เหมือนมีคนอยู่ร่วมห้องด้วยค่ะ หญิงสาวบอกถึงความกลัวที่ซุกซ่อนอยู่ในใจให้ภิกษุรับรู้ ท่านจึงมองด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเมตตา ขอแค่มีสติและอย่ากลัวเท่านั้น อาตมาขอให้โยมโชคดีนะ หญิงสาวก้มกราบท่านอีกครั้ง แล้วเดินออกจากวัดแห่งนั้น ด้วยความมั่นใจว่าจะไม่เจอกับสิ่งที่น่ากลัวอีกต่อไป คืนนั้นกันเกราสวดมนต์ไหว้พระและแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย จากนั้นก็นอนเช่นเดิม แต่เปิดโทรศัพท์เอาไว้เป็นเพื่อน ส่วนเธอค่อยๆหลับไป และตื่นมาอีกครั้งเมื่อรับรู้ว่ามีเสียงฝนตกเบาๆ และเริ่มหนักขึ้นทุกที ฝนตกอีกแล้ว หญิงสาวกวาดมองตาไปรอบๆห้อง พบกับความมืด เธอแปลกใจว่าโทรศัพท์ที่เปิดเอาไว้ จอดับไปแล้ว ทั้งที่เธอตั้งค่าเอาไว้ ไม่ให้มันดับ หญิงสาวสะดุ้ง เมื่อเห็นใครบางคนยืนอยู่ที่ปลายเท้า และร่างนั้นสูงใหญ่จนน่ากลัว โดยเฉพาะดวงตาที่เป็นประกายวาววับ คุณเข้ามาในห้องฉันได้ยังไงเนี่ย ออกไปนะ ฉันกลัวแล้ว เธอถามด้วยความกลัว และพยายามที่จะลุกขึ้น แต่ก็สิ้นเรี่ยวแรง กันเกลาได้แต่นอนมองผู้บุกรุก แล้วกรอกดวงตาไปมา ไอ้เจ้าตัวนั้นมันขยับเข้ามาหาเธอจนใกล้ ข้าไปได้ทุกที่ตามที่ข้าต้องการ มันตอบด้วยเสียงสะท้อนกลับไปมา จนดังไปทั่วทั้งห้อง กันเกลาขนลุกสู้ มือเท้าเย็นเฉียบ และอ้าปากค้าง และตั้งใจที่จะเรียกแม่ ออกไปจากห้องฉันเดี๋ยวนี้นะ เธอพูดโดยไม่มีเสียง แต่มันกลับขยับตัวใหญ่เข้ามาใกล้ยิ่งกว่าเดิม แล้วก้าวเข้ามายืนใกล้ๆกับขอบเตียง แล้วมองเธอด้วยสายตาน่ากลัว เจ้าไม่มีสิทธิ์ไล่ข้า เพราะข้าเลือกเจ้าแล้ว <laughs> มันหัวเราะชอบใจ เมื่อเห็นความน่ากลัวที่เกิดขึ้นจากหญิงสาว ซึ่งเธอรู้ว่ามันคงไม่ประสงค์ดีแน่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะทำอย่างไรกับเธอ แกเป็นตัวอะไรกันแน่ กลันเกาถามด้วยเสียงสั่นๆ เจ้าอยากรู้หรือ งั้นข้าก็จะบอกให้ ข้าคือภูตที่มากับสายฝน ข้าเห็นเจ้าโดยมองเข้ามาจากทางหน้าต่าง เจ้าคือแหล่งอาหารที่ดีของข้า เฮ้ย นี่แกเป็นผี แกจะกินฉันเหรอ กันเกลาสะดุ้งสุดตัว เธอกลัวจนแทบหยุดลมหายใจ เมื่อรู้ความจริงว่า เจ้าตัวนี้มันคือผี ข้าขอกินเลือดแค่เล็กๆน้อยๆเท่านั้นเอง พอหมดหน้าฝนข้าก็จะไป และตอนนี้ข้าหิวแล้ว ขอเลือดให้ข้ากินสักนิดเถิดนะ จากนั้นมันก้มหน้าสุดสะพรึงเข้ามาใกล้ๆกับแขนของเธอ แล้วจ้องมองจนตาลุก หญิงสาวสะบัดใบหน้าไปมา และกรีดเสียงร้องด้วยความกลัว เมื่อเห็นใบหน้าเน่าเฟะ ซึ่งเต็มไปด้วยหนอนตัวโตๆ อีกทั้งกลิ่นเหม็นเน่า จนเธอแทบขาดใจ ไม่ อย่า อย่านะ ฉันกลัวแล้ว ไปกินคนอื่นเถอะ เลือดฉันไม่อร่อยหรอก ไม่ได้ ในเมื่อข้าเลือกเจ้าแล้ว กว่าจะหมดหน้าฝน ข้าก็คงอิ่มไปนาน และเจ้าก็จะต้องตาย <laughs> มันหัวเราะจนน่ากลัว และกันเกาก็รู้ตัวว่ากำลังจะตกเป็นเหยื่อของเจ้าผีร้าย เธอจะปล่อยให้ความกลัวเข้าครอบงำจิตไม่ได้เด็ดขาด จึงตั้งสติและสวดมนต์ในใจตามที่หลวงพ่อบอกทุกอย่าง ทันทีที่เธอสวดมนต์เจ้าผีร้ายสะดุ้งสุดตัว แล้วถอยห่างออกไป พร้อมกับกระทืบเท้าลงกับพื้นจนดัง เจ้ากล้าสวดมนต์ไล่ข้าหรือ ดี ถ้าอย่างนั้นอย่าอยู่เลย มันคว้าแขนเธอขึ้นมา อ้าปากงับ ทว่ามันกลับปล่อยแขนเธอลงราวกับจับต้องของร้อนๆเข้าไปจนเต็ม อ้า มันร้องเสียงดังและมือมันลุกเป็นไฟแล้วลามขึ้นไปตามแขน จนถึงหัวและส่วนอื่นๆของร่างกาย มันจึงส่งเสียงร้องโหยหวน โดยปัดฝ่ามือใหญ่ลงไปตามส่วนต่างๆของร่างกาย กันเกาเห็นดังนั้นจึงสวดมนต์ต่อไปอีก ด้วยดวงจิตที่แน่วแน่ช่วยให้เรี่ยวแรงกลับคืนมา เธอลุกนั่งพร้อมกับทำสมาธิ หญิงสาวสวดแผ่เมตตาให้กับเจ้ากรรมนายเวรรวมทั้งผีหิวตนนั้นด้วย ไม่ ไม่ ข้าไม่ขอรับส่วนบุญส่วนกุศลจากเจ้า ไม่ มันร้องโหยหวนพร้อมกับร่างลอยออกไปจากหน้าต่าง กลั่นกราวลุกขึ้นแล้วมองตาม ท่ามกลางสายฝนที่ตกโปรยปลาย เธอเห็นร่างมันดิ้นทุรนทุรายกับพื้น แต่ไฟยังคงลุกท่วมตัว ไปสู่ที่ชอบที่ชอบเถอะนะ ฉันขออโหสิกรรมให้แก่เจ้าด้วยเช่นกัน เธอสวดมนต์อีกครั้ง ซึ่งใช้เวลานาน และไม่สะทกสะท้านต่อเสียงที่ร้องโหยหวน และเห็นว่าร่างของมันสลายไปในกลางอากาศ ฝนหยุดตกแล้ว กันเกราสลัดความกลัวออกไป เธอยกสร้อยเชือกล่มที่มีพระเครื่ององค์เล็กๆ ขึ้นมาไหว้ พร้อมกับระลึกถึงพระพุทธคุณที่ช่วยให้รอดพ้นจากเจ้าผีร้าย ไม่เช่นนั้นป่านนี้ เธออาจจะถูกมันดูดเลือดจนตายไปแล้วก็ได้